สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 นะครับ ประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะครับ รอบคัดเลือกแข่งขันระบบ 6 ใน 11 เฟรมนะครับ เริ่มกันที่คู่ที่ 1 แมทธิว สตีเวนเอาชนะหวงเจียหาว 6-0 เฟรม เฮอร์กัวเซียงเอาชนะแอนโทนี โควาสกี้ 6-1 เฟรม เดวิด กิลเบิร์ตเอาชนะไปอยู่ลู่ 6-2 เฟรม ริกกี้ วอร์เดนเอาชนะ ชิงซื่อหาว 6-4 เฟรม ไรอันเดย์เอาชนะ มาหายหลง 6-1 เฟรม หยวนซื่อจุนเอาชนะเอียนเบิร์นส์ 6-1 เฟรม หลิวฮองยูเอาชนะลอริทอร์ 6-5 เฟรม แจ็คสันเพจเอาชนะโอลิเวอร์ไลส์ 6-2 เฟรม แจ็คลิซอสกี้เอาชนะบูซูลิเวส 6-5 เฟรม มาร์กเลนเอาชนะ ฟารัตอาจาอิบ 6-3 เฟรม โจเพอร์รี่เอาชนะโจนัสลู 6-1 เฟรม ลอสมิเวอร์เอาชนะเดนิเวล 6-2 เฟรม แอนดรูฮิกกิมสันเอาชนะแมทธิวเซล 6-5 เฟรม หลังจากนี้นะครับจะพัก 3 วันนะครับ แล้วจะกลับมาใหม่นะครับ สนุกเกอร์หยุดพักครับ ไม่ไหวครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับ กลับมาอีกทีคือวันที่ 6 ตุลา 2567 นะครับ จะเป็นการแข่งขัน รายการจัดอันดับนะครับ หรือรายการเก็บคะแนนรายการอู่ฮั่นโอเพ่นนะครับ ปี 2024 นะครับ โดยจะเริ่มทำการแข่งขันวันที่ 6 นะครับ คัดเลือกรอบแรกนะครับ รายการอู่ฮั่นนะครับ จัดแข่งที่เมืองอู่ฮั่นนะครับ ประเทศจีนนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 700,000 ปอนด์นะครับ แชมป์จะได้รับเงินรางวัล 140,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 63,000 ปอนด์นะครับ แชมป์เก่ารายการนี้นะครับ จัดทรัมป์นะครับ เป่าชนะอาลีคาร์เตอร์ 10-7 เฟรมนะครับ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ มี 2 คนนะครับทำ century break 145 แต้มนะครับ อาลีคาร์เตอร์ แล้วก็แอรอนฮิลนะครับ ตารางแข่งประจำวันที่ 6 ตุลา 2567 รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ แข่งขันระบบ 5 ใน 9 เฟรม จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้านะครับ แชมป์เก่านะครับ จัดทำนะครับ พบกับแอนโทนีโควาสกี้นะครับ ถ่ายทอดสดทาง True Sport 2 นะครับ จางงันดาพบกับดีนยังนะครับ ถ่ายทอดสดทาง True Sport 7 นะครับ หยวนซือจุนพบกับไฉเหวย จอร์แดนบราวน์พบกับ โจจินฮาว มาร์ตินโอโดเนลพบกับ หวงหาว รอนนี่โอซิลแวนพบกับแมทเชลแมน คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Sport 3 นะครับ เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ เดวิดกิลเบิร์ตพบกับหวังฉินโบ คาเลนวิลสันพบกับเลียมเดวิส ติงจุนฮุยพบกับล็อบบี้แม็กกุยแกน ต่อไปเป็นตารางแข่ง อู่ฮั่นโอเพ่น 2024 นะครับ รอบ 64 คนนะครับ แข่งขันระบบ 5 ใน 9 เฟรมนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จิมมี่เคลกพบกับมาร์คอัลเลนนะครับ คู่นี้มาร์คอัลเลนถอนตัวนะครับ ไม่มาแข่งนะครับทำให้จิมมี่เคลกผ่านเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ คู่ต่อมานะครับ เฮริชเฮียพบกับคริสเวกลิน เดวิดลิลลี่พบกับอเลนเทเลอร์ แจ็คสันเพจพบกับนีลโรเบอร์สัน อิสพลิสสิงชาดาพบกับดวนโจนส์ ดีแลนเอมิลี่พบกับหลงสือห่วง สแตนโมดี้พบกับไรอันเดย์ จิมมี่โรเบอร์สันพบกับแบร์รี่ฮอกกินส์ แมทธิวเซลพบกับผางจุนซู แจ็คโจนส์พบกับเทียนเผยเฟย แจ็คลิซอสกี้พบกับยูเลียนบอยโก กัปตันอาลีคาร์เตอร์พบกับมาร์คเดวิส มาโกฟูพบกับลุยฮิโคส ขอให้รับชมสนุกเกอร์ให้สนุกครับ เป็นห่วงสุขภาพครับ เพราะว่าตารางแข่งมันเยอะมากครับ แทบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับ ลุ้นตลอด สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ